สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ก็นำเสนอว่านอีกแล้วนะคะ ว่านชื่อว่านเพิ่นก็คือว่านหอมแดงจ้ะ บ่แม่นหอม ที่ว่าเฮาใส่ มาปรุงอาหารเด้อจ้ะแต่ว่าก็ใส่ได้คือกันจ้ะหัวเพิ่น หัวเพิ่นจะออกสีแดงๆคือกันจ้ะ แล้วก็จะหัวใหญ่ประมาณคล้ายๆหอมหอมแขกนี่ล่ะ คิดว่าเนาะหัวเพิ่น <laughs> เป็นหัวใหญ่อยู่จ้ะ แต่จะเป็นหัวเรียวๆเนาะค่ะ ว่านหอมแดงเป็นพืชสมุนไพรนะคะ สมัยโบราณโบราณ นำมาใส่ เกี่ยวกับเด็ก ผู้ใหญ่ก็ได้จ้ะเด็กที่ว่าเป็นโรคเพิ่นว่าแก้โรคซางในเด็ก น้อยที่ว่า ตัวร้อนจัดเสื่องซึมปากคอแห้งอาเจียน ดูดนมกินอาหารบ่ได้เพิ่นว่า ก็ใส่อันนี้ นำมา ต้มให้เด็กน้อยกินเนาะจ้ะ แล้วก็ สำหรับผู้ใหญ่ที่ว่า มีอาการ เป็นหวัด หรือว่า เป็นลมหน้ามืดวิงเวียนนะคะก็ใส่ นำมาบดเป็นผงละลายน้ำแก้ลมวิงเวียนตาพร่าแก้ท้องขึ้น แล้วก็ เอามา บดบดบด ผสมกับ สมุนไพรชนิดอื่นนะคะ มีหลายอย่างอยู่พวกกระเทียม ผักชีขมิ้นอ้อยไผ่ เอามา บดบดใส่กับน้ำแล้วก็พอกกับหม่อม ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เพิ่นว่าแก้สมองพิการบรรเทาอาการปวดศีรษะ รุนแรงชนิดที่ ตามืดหูอื้อเพิ่นว่า แล้วก็ยังเป็นยา ที่ ทำให้ ที่พ้นที่เป็นโรคเรื้อรังโรคที่ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม หรือสูบซีด โลหิตจางปวดเมื่อยอ่อนแรงมือเท้าชานี่ก็สามารถรักษาได้ค่ะ แล้วก็แก้อาการนี่ น้ำมูกไหล หรือว่าคัดจมูกน้ำมูกไหลไอจาม หายใจบ่ออกเพิ่นก็ว่าใส่ มาดม สูดดม เฮ็ดให้จมูกโล่งจ้ะ สำหรับว่านหอมแดงก็มีประโยชน์มากมายจ้ะ แต่สำหรับทางช่องก็นำมาเพื่อเป็นสาระเล็กๆน้อยๆให้ความรู้พ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ แต่ที่ใส่อีหลีก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณและผู้ที่เพิ่นเคยใส่เด้อจ้ะ สำหรับสมุนไพรทุกชนิดเนาะค่ะ ก็ควร ศึกษาให้เป็นอย่างดี บ่ควรนำมาใส่โดยที่บ่ได้ศึกษา สำหรับว่านหอนหอม หอนเพราะว่า ว่าว่านหอนหอมแดงนี่บ่แม่นว่าจะมี เอ่อประโยชน์ทั้งด้านสมุนไพรอย่างเดียวเด้อค่ะยังเป็นพืชที่ว่าใส่ปลูกเป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคลเพิ่นว่าตำราโบราณเพิ่นว่าเนาะนิยมปลูกกันมีประจำบ้านไว้ก็ดี เป็นสีเป็นศักดิ์แก่บ้านเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ มีความรู้ดีๆสาระดีๆมาฝากไว้ส่ำนี้ แล้วก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะว่าสิมีอีหยังมาฝากพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมเด้อจ้ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา สวัสดีค่ะ